ขายหน่อไม้
ฮะ
ขายหน่อไม้
เอาไข่หน่อไม้กินเดี๋ยวกระแลมฮะ เอา นี่ ไปหามาเหรอแม่นเพิ่มไปหาเจ้า
โดย
ป่าใส่หัวไปนี่เหรอเอาทุ
ใจได้
เออขอบใจเด้อ เอาครับ
เดี๋ยว
เจ้าเคยอันนั้นเหรอ
กินได้
กินได้เหรอ
เต้าก็กินได้
อันนี้ สาว
เอาไหมล่ะ
ลูกเพิ่นเก้าคน เก้าคนเฮ้ย ปิดไว้ดีๆ หัวเลี้ยงหัวเลยเหรอปีต่อปีเหรอ
แม่นแหละ
ป่าผัวเจ้าไปใช้
ผัวนี้ปะ
ผัวนี่บ้าเลยอันนี้ไม่ได้ใส่อ่ะทุดูเออ
วันนี้ยังไม่แตกตุ่ม
ฮะทุ มันบ่ได้มีไฟด้วยนะเหือนเพิ่นไหมเหรอ
ใช้แผ่นโซลาร์เซลล์
อ๋อ
ทุกกันลูกทุกกัน
ทุงามๆ เอามาเอา
ไป
โอ้ยเหนียวเลย เออ อันนี้หลานสิ
แม่นเลยล่ะ
เอาบาดาเป็นคนไทยท่าแขกท่าแขกใส่เอามาเอาเลยฮะ
แถวคิวรถเมล์ใหม่เด้
มาเอาได้ไหมนี่ฮัน
จ้อยบอกเจ้าบอกจ้อย
เอามาเอา สบายดีทุกคนมื้อนี้ มาแจก กันหวานเย็นเปิดดูเปิดให้ น้ำบ้านนาดีนะครับ ทุกคน หมอบอกต้อมสาวจอยมานะครับวันนี้ก็ประมาณ200บ่200กว่าบาทเนาะ นี่ เขาจ่ายไป150,000นะครับ ประมาณ200กว่าบาทนะต้องขอบคุณนะครับ คุณภูวดลอินทระพิทักษ์นะครับ เป็นมอบเงินโอนมาให้อีก1,000นะผมก็ ไปมอบให้ครอบครัวยากจนทาง เมืองพุ้นแล้วก็ซื้อขนมแจกเด็กน้อยหลายทางแล้วนะครับ มาเอากระแลมมาเร็ว มานี่ก็เลย ซื้อกระแลมนะครับ ไปแจกเด็กน้อยในหมู่บ้านนี้ อีกรอบนึงนะครับ ต้องขอบคุณคุณภูวดลนะครับ ก็คือผมก็ซื้อขนมแจกเล็กน้อยลายทางไปแล้วล่ะแต่ว่ามื้อนี้ก็ มานี่มาซื้อ แจกกระแลมบ้านนี้ไปใส่
ขายหน่อไม้
ฮะ
ขายหน่อไม้
เอาไข่หน่อไม้กินเดี๋ยวกระแลมฮะ เอา นี่ ไปหามาเหรอแม่นเพิ่มไปหาเจ้า
โดย
ป่าใส่หัวไปนี่เหรอเอาให้พ่ออีกนึง ลงมาเอาน้อยๆนะเดี๋ยวลงมาเอาเร็ว ป่างานนี้คือหลายคนแท้ อยู่จะคนสี่บะ
14
14นี่นะ เฮือนหรือเถียงนะ
เถียงนา
อ๋อแต่ว่าเจ้าอยู่มาอยู่นี้จะคนมานี่
อามาหมดแล้วค่ะเขาเลิกแล้วเขา
อ๋ออันนี้ใช่อ่ะ
มืออาบน้ำ
ทุเอาทุ เออ สาวน้อย
ล้างแม่
ฮะ เอาไปให้ แม่เท่าน้ำทุทุทุ เอาไปแตกได้
เอามาเท่านั้นเด้อ
ให้แม่เท่าหน่อยเด้อ <laughs> เพิ่นออกมาดำนาเพิ่นมานอนอยู่เถียงนาทั้งที่ในบ้านกับบ่ได้ไกลลื่นกัน <laughs> แต่ว่ามาอยู่นี่สบายใจกว่าวะ มันเย็นเนาะมันเย็นเดี๋ยวเข้าไป ในบ้านต่อทุกคน <laughs> มันละลายเร็วมากเลยได้ เมื่อกี้นี่แข็งอยู่วันนี้ เริ่มเป็นน้ำแหละทุกคนความฮ้อน ฮ้อนแหง ทั้งที่มันก็เป็นหน้าฝนนะ ป่านะเพิ่นป้อนเข้าลูก ไปใส่ไปแล้วคำไหล ใส่คำไหล คำไหล กินเดี๋ยวกระแลมนี่ เหรอ มาเลยแม่มาเร็ว
ไปเอาน้ำไปลุกเด้อลุกเด้อ
เอ้ยเดี๋ยวเอ้ยไปใส่
เพื่อไปอันนั้น ไปเข้าตะกา
มาเอามาเอาเร็วเร็ว
ลุกเด้อลุกเด้อเป็นบุญ
อะไรนะ
ไปลุกทุทุทุ นะไปแล้วไปแล้ว
เอามาทุเอา
ทุเอาทุเอา
หาทุ ทุ ไปเอ้ยไปเผาตะกร้าทั้งสองก่อน
ผู้นึงแหละ
ให้แม่บัดนี้ ฮะเอาให้พ่อให้แม่เด้อนะเด้อบ่ได้แม่นให้กินผู้เดียวได้
นั่งใจแล้วไปดำนาเขาก็เป็นบู
อ๋อ
จักมันไปทางใด
เอ้ยสองคนน่ะไปน้ำบ่
นั่นแหละสองคนไปนำ
อ๋อไปซะเฮาไป โอ้สิไปเบิ่งเพิ่นเตรียมงานดอง
อยู่ในคนละ
ครับ จนมาต้นจนเหนียวมือ เพราะว่าสิย่างออกไปทางทุ่งนะครับเพราะว่าเพื่อนบอกว่าไปเบิ่งในเงือนนั้นฮะแม่เลี้ยงเดี่ยว9 คน อ๋อ เฮ้ย บอก กินเดี๋ยว กระแลมเร็ว เอาทุก
ใจเด้อ
เมื่อขอบใจเด้อได้ปลาอยู่มั้งนี่ฮะ
บ๊ายบาย
<laughs> ได้ปลาอยู่ถามมัน ไปบ้ายคนวะ <laughs> บ้านนี้ฮะคืออันชำนาญ เล็กน้อยชำนาญการไปแล้วนะครับ เพราะทางนี้มันบ่มีอันนั้นเนาะมันบ่ทันได้เอทาง เดี๋ยวสิไปทางพุ่นแหละ เนี่ยเขาเจ้าเตรียมงานแต่งงานดองนะครับ โอ้เปียกเบิดทางนี้ โอ้ สบายดี ใช่ โอ้ผู้สาวอยู่พี่เนาะ ผู้สาวน้อยนะ สาวน้อยปะคือว่าไปกับ เอ้ยสะ
สาวรุ่นเก้า
สาวอุทัย สาวอุทัยกินหวานกระแลม กระแลมสาวจอย กินบ่เอาให้ไปเลย
กินแล้วเนาะ
น้ำเบียร์เงินเอาในป่องแต่ละป่องทองอันนี้เราใส่
แซ่บ ครับผม โอ้มันอยากอ่อนเลยนะ
ขอบใจขอบใจ
เอาครับ
เอาลูกเดียว
เจ้าเคยอันนั้นเหรอ
กินได้
กินได้เหรอ
เต้ากินได้
อันนี้ สาว
เอาไหมล่ะ
เพิ่งยังคือหน้าบูดแทนเพิ่งเอสเตอร์น่ะ
ไอ้ตัวกินกันแล้วมึงโลนที่ไหนแล้วล้น
แต่มาเอาได้
ไหลไหล มากันแล้วไหม
เสื้อเจ้าสาว
ไปประเทศ
ไปท่าแขก
ไปซื้อเครื่อง
ซื้อเครื่อง มาเดี๋ยว
เอากันแล้วไป
ไปนะ
พูดพูด
เอ้ยลูกหลาน
มาเอาไปปั่น
เด้อขอบใจเพื่อนเด้อลูกเด้อ
อันนี้เงิน โอ้ย่างไปนี่หรอเงินนะเพื่อน ที่เพื่อนอยู่กัน16 คนทั้งหรอ แม่เลี้ยงเดี่ยว9 คนทั้งหรอ
เรียก
เออไม่แหละ ไม่แหละ
ตักแค่อยาก
ไปอยู่วะ
อ่อนนึงละว่าเด้อไง
ตาม ไม่เท่าคนนี้เลย
ยังอยู่แม่เพิ่นบ้านยังอยู่
ยัง
ผมแม่เลี้ยงเดียวพี่
เอาคนนี้
เอามาให้กาขนมจะมุกติกเลยละหลาย
ไปพุ่นเหรอ ไปพุ่นเหรอ
มันย่างไปได้เหรอ
ได้
ไป ไอ้
อุทัย
ผู้ไทยพาไปไหนไปแล้ว
มานะเพื่อนเปิดก่อน
มาเร็ว
ไปไหน
เย็ดปานบ่คุณจักการถ้าเกิดกับบ่ใช่หรอ โอ้ยส่งผมอยู่นี่มันงาม
เข้าเด้อ
โย้ยเตะกูได้นี่แหละ
เกิดบ่ได้ใช้หรอเจ้าบ่มีเกิดบ่ ว่าบ่มีเกิดเลยป่ะทุกคนเอ้า วิวงามขนาด เพิ่นชื่อหยัง ฮะ เพิ่นชื่อหยังอะ โอ้ย แก้ผ้าเลย ก็แม่น้อยหน่อยแก้ผ้าไปบอกว่าแม่น้อยหน่อยใส่ช่องดูไปแล้ว แม่ ป่าวิวกันนะดี ทุกคนสวยงามมากครับ อันนี้โรงเรียนหลังโรงเรียนเนาะ น้องบ่มีโซ่งก่อนนะฮะ ฮะ น้องบ่มีโซ่งใส่เหรอ เอาเครื่องมาห่อน้องดูฮะ
มาเร็ว
มาเร็ว อ๋อ ป้า ลูกน้อย
อยู่ทางใดนี่ทางใต้ใช่ปะแรกเลย
อ๋อส่งบ่มีเหรอ
นี่ อาบน้ำอาบน้ำเลยแก
<laughs> อาบน้ำละแก้
นี่แหละ
เอาไปใส่โซ่ให้เลยแม่เอาเลื่อนลงมาเบิ่งดูหาลูกหลานพี่ไปอยู่พี่ไป
เอาเสื้อลงมาให้น้องเอามาหอมลงมา
ป่าแบ้คอกแบ้เพื่อนเราอยู่นี่
บ่แบในบ้านมีเบี้ยบ่มีแบ
แบ้ในบ้านนี่ ป่าทุกคน
มีแต่งัว
อันนี้เหรอเจ้าเลี้ยงลูกเบิร์ดนี่ฮะเหรอ
นี่แหละ
อ๋อ
ลงมา
นี่ทุกคน ลูกเพื่อน9
เก้า
คน 9 คนเฮ้ย ปิดไว้ดีๆ หัวเลี้ยงหัวเลยเหรอปีต่อปีเหรอ
แม่นแหละ
ฝ่าผัวเจ้าไปใช้
หัวนี่ปะ
ผัวนี่บ้าเลย ลงมาเร็ว
ลงมาพี่ลงมาพี่
ใส่โซ่ให้น้องเลยเด้อ
ๆใส่โซ่ให้น้องเด้อมาใส่โซ่ผู้ใดบดใส่โซ่หาใส่โซ่กันมาสิแจกกันแล่มนี่เอามาเอากันแล่ม
เอาส่งลงมา นั่งลง
อาทุ
เป็นบ่เฮ้นั่นล่ะ
ปอไหนนี่
คนนึง
อันนี้กับปอหนึ่งบ่
แม่นแหละ
ปอหนึ่งเบิร์ดบ่
นี่ยังพันได้เข้า
มาเจอเอานี่ อันนี้บ่ได้ใส่อ่ะทุดู
ถูกกันถึง วันนี้ยังไม่ใส่สุด
ฮะทุ เพิ่นบ่ได้มีไฟได้ในโรงเรียนเพิ่นไหมเหรอ
บ่ใช้แผ่นโซลาร์เซลล์
อ๋อฮะ มันไผอยู่หันอีก
อันนั้นบลานไฟ
1 2 3 4 5 6 7 8เฮียไปใส่สอง
สองไปทำหน้าผู้หนึ่งอยู่เวียงไปทำงานอยู่เวียง
จะรู้มีจักคนนี่1 2 3 4 5 6 7 8 9หัน
เก้า ไปดำหน้าสองไปอยู่เวียง
ไปดำไปสองก็เป็น10เลยสะอันนี้แม่นเพิ่นเป็นหลานเจ้าบ่นี่
อันนี้นะคุณหลาน
อ๋ออันนี้ผู้หลาน
อันนี้หลานอันนี้ลูกเลยยังเจ็ด
ลูกเจ้าผู้นึงเราไปเอ็ดงานอยู่เวียงบ่
แม่ละ
ไม่ยิงบ่
ชาย
ผู้ชายผู้ที่สองรถซื้อ
ผู้ที่สองละท้าก็โหผู้ที่สามละนางน้อย
นางเมย่านี่นาง
แม่ย่าและลูกกบ
คนแรก
แม่น
<laughs> กันบางคนรู้เรื่องเอาซะเอาไว้
ขอบใจขอบใจ
อันนั้นเมื่อแล้วเหรอ
ยัง
คำไรอุทัย
อุทัยเอ้ยมาพี่ลูก
อุทัยไปใส่อุทัย ย่านบ่เขาหลายคนเราย่านบ่อุทัย
ออกมาอยู่
มาแม่ โอ้อันนี้เพิ่นบอกว่าให้มาเบิกเพิ่นเลี้ยงลูก9 คนบัดนี้ไปเฮ็ดเวียก2 คนบ่
ผู้เดียว
ไปเฮ็ดเวียกอยู่เวียงผู้เดียว
แม่น
ส่งเงินมาให้ใช้บ่
แต่ละเดือน2 เดือนบ่แล้วเพิ่นก็ซื้อรถโทรศัพท์
อ๋อไปซื้อรถซื้อโทรศัพท์ สิมีเมียแล้ว
ยัง
ยังบัดนี้ลูก ไปดำนานี้2 คนไปรับจ้าง
ไม่ได้ไปรับจ้างไปดำนาซอยน้าสาว
อ๋อไปดำนาช่วยน้าสาว2 คน
แม่นแหละ
มีผู้ชายผู้หนึ่งกับผู้หญิงผู้หนึ่งบ่
ผู้สาวเมื่อไปซื้อเมื่อสอง
จะมีลูกผู้ชายจักคนนี่
ชายสอง
ชายสองคือผู้กกกับผู้นี้ ผู้ใด
แล้วผู้ที่สองไปเฮ็ดเวียกอยู่เวียงทำงานอยู่เวียงนะ นี่แหละผู้เอิญ
ผู้หนึ่งหาเมย่าบ่ผู้ที่กกผู้หนึ่งนี่เมย่าอันนี้ผู้ชายอันนี้
นี่แหละ
<laughs> เบิ่งบ่ออกเลยอันนี้ผู้ชายมีผู้ชาย2 คนแม่ยิง7 คน ว่า เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวทุกคน โอ้โหสุดยอดแล้วเฮือนนี่อยู่กันจะคนมานี่
อยู่นี่วะ ประมาณ13 14นี่แหละ
13 14ถ้ารวมกันเบิ้ลหายเป็น16บ่
ยังไม่มาเมดยังพอได้มาสามผู้นี้เป็น17คนทั้งเมือง
17 คนทุกคนถ้ามาเบิดอันนี้คือไปทางอื่น ไปทางอื่นนี่นับ2คนนั้นนำบ่นี่
แม่นค่ะ
ถ้า2คนนั้นมานี่เป็นจะคน
13
เป็น13อีก3อีก4คนได้สะไปเฮ็ดงานผู้หนึ่งแล้วอีก4 3คนไปใส่มานี่
เปื้อนนะ
3คนก็อยู่นี่ก็ยังเจ็ดเลย
อ๋อ
มันเปื้อน
ไล่บ่ถึงต้องรอให้ข้าเจ้ามาเบิดก่อน <laughs> โอ้ เดี๋ยวเด้อขออนุญาตล้างมือกันเด้อ แล้วมีน้ำอยู่ไม่ได้เอาน้ำมา
เนี่ยน้ำเนี่ยน้ำสั่งเนี่ยน้ำไปตั้งน้ำให้เพื่อนเลยลูก
มันเหนียว มันตั้งน้ำมาให้เนี่ย
เอา
ล้างมือก่อน
น้ำล้างมือไปเด้อ
เดี๋ยวขนมให้กินนี่
เอาเลยอะ
ขนมมีขนม เอามาเอาขนมแล้ว พอกันเบิดล่ะฮะคนละสองก่อนเด้อ เอามาทุ
นี่ไปเอา
ฮะ
ถูกไหมลูก
<laughs> เฮียนเบิดบ่เฮียนอยู่นี่เบิดบ่
บ่เฮียอยู่ตะแค่
นี่หาเฮียนอยู่ท่าแขกเหรอ
นี่แหละนาเลยอยู่พีที่เขาเลยอยู่ตะแค่
อ๋อจะมานอนนี่ซื่อๆเหรอ
มานอนเฮ็ดนายามเฮ็ดนา
อ๋อวันเดอร์
เฮ็ดนาแล้วก็กลับบ้าน
อ๋อเหรอนึกว่าอยู่นี่ซะ
มายามเกี่ยวเก็บกู้ข้าวแล้วก็กลับมา
มาแล้วแม่ผู้ใดเสียขนมนี่เร็ว
เร็วไปอาไปลูกไป เอานมไป
ก็เอา
บอกกล้าเอาทุ
ถูกกันลูกถูกกัน
ทุงามๆ เอามาเอา เอา
กลับลูกไป
เอ้ยเหนียวเลย เออ อันนี้หลานที่
แม่แต่หลาน
เอาบาดาเป็นคนไทยท่าแขกท่าแขกใส่เอามาเอาเลยฮะ
แถวคิวรถเมล์ใหม่เด้
มาเอาแล้วแม่นี่ฮัน
ด้วยบอกต้องมาต่อย
เอามาเอา
ตาไปจ้อยตาก่อน
คำไหลมาเอาขนมคำไหล
อุทัย
อุทัย อุทัยมาเอาขนมอุทัย
เอาขนมร้านไปลูก
อุทัยมาเอาโอ้ยผู้พามากับอาย อายผู้บ่าวผู้พามากันเลย
ไม่ได้อายแล้วไอ้น้องมาอาย
อ๋อเอา
อันนี้ลูกลุงอ่ะดิฮะ
แม่นี่
เอ้ยขอบใจ
อันนะฮะไว้ปันกันกินทุกคน
อะไรอันนี้
มื้อนี้ แจกกะแล่มนะครับบ้านเดี๋ยวเราสิเข้าไปแจกในบ้าน อันนี้ก็มีเฮือนคนบ่นี่
นี่
โอ้ทางนี้มันที่น้ำมันท่วมเหรอเนาะ อ๋อ มันไปยาก
เลย
ต้องรถไถไป
น้อง
เนี่ยประมาณนี้นะครับทุกคนอนุโมทนาบุญกับผู้ที่ร่วมบุญมา ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้
เดี๋ยวมาพี่กันลูก
ไปแล้วสวัสดีครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายด้วย อ๋อบัดเด